สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกับข้าวอีกนะครับผม เป็นเมนูอกไก่เช่นเคยครับ อกไก่ชุบแป้งทอดครับผม สวัสดีนะครับ สมาชิกที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลากี่โมงแล้วเนี่ย หลายคนถามว่า ทำไมต้องใส่ชุดอะไรแบบนี้ ชุดนี้เป็นชุดของแม่ผมครับ ใส่ให้เป็นกำลังใจตัวเองในการทำกับข้าว อกไก่ชุบแป้งทอด แป้งนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล กัญญามานี่ก่อน ก่อนอื่นชุบแป้งก่อนนะครับ อกไก่นี่ผมหมักไว้แล้ว ชุบแป้งป๊าบ โอ้ยทำไมแป้งมันสิว่าแป๊กๆบอก ชุบแป้งแล้วไปชุบไข่ นะครับ แล้วก็ชุบแป้งอีกทีหนึ่ง น่าจะใช่นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมว่าใช่ ทอดในน้ำมันมะกอกนะครับเพราะว่า เขาบอกเป็นอาหารคลีน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งมันไป เอาจานไหมจานนี้จะมาใส่
น่ะจำได้
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่เจวันนี้เป็นไงถูกหวยเปล่า หืม สวัสดีพี่หนุ่มนะครับ นะพี่เจถูกหวยด้วยเอาแล้ว วันที่3มาดูน้องด้วยเอาแล้ว ยังมีงวดหนึ่งนี่หว่าลืมไป แป้ง เปิด สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณอนันต์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ My FC นะครับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของผมนะครับผม ช่วงนี้ทำกับข้าวกินเอง ก็ บ่อยครั้งหน่อยนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ต้องทำกินเองเพราะว่าแม่ไม่อยู่ แม่พาน้องไปเล่นลิเกนะครับพาโดนัทพระเอกโดนัทไปเล่นลิเกนะครับผม สวัสดีครับ ก็เล่นออกกำลังกายบ้างพี่โน่ครับพี่โน่ครับมานี่ก่อนพี่โน่พี่โน่พี่โน่มานี่หน่อยมานี่พี่โน่มานี่หน่อยเร็ว แอคเดี๋ยวนี้แอคเดี๋ยวนี้แอค ตั้งกระทะเตรียม เรียบร้อย ผมว่าโอเค เดี๋ยวมาดูครับว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เปิดแก๊สดิ ครับผม วันหนึ่งจะเป็นพ่อครัวนะครับ แก๊สรั่วป่าวะเนี่ย เฮ้ยดูตัวนี้ก่อนดิแก๊สรั่วเปล่า
นี่นะนี่นะ
ไม่กลิ่นมันเหม็นๆวะ ไปเปิดแก๊ส เหม็นแก๊สเราไม่รู้แก๊สรั่วป่ะเนี่ย
แต่การก็เติมแล้ว
ไปเปิดแก๊สไปเปิดแก๊ส ถอยไปกันยาปะ ต่อไปนะครับ ทอดไก่ นี่ อย่างนี้ ตอนนี้อาจจะยังไม่น่ากินนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดลงไปทอดเนี่ยใส่เกลือนิดพริกไทยหน่อยได้ครับผมพี่น้อยหลานย่าครับขอบคุณที่แนะนำครับผม เดี๋ยวก่อน ใส่เกลือนิดนึง เกลืออยู่ไหน
ที่โจก็มีนะพี่นะเสือ
ใส่เกลือนิดนึงนะครับ ผมว่ามันจะต้องเค็มเป็นอันแน่เลย มันจะอร่อยแน่นอนครับพี่เจครับผม เดี๋ยวผมก็จะเตรียมทอดแล้ว เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับในวันที่ทุกคนถูกหวยนะฮะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม ในวันที่ถูกหวยใครถูกหวยมั่งบอกมา มีเปล่ามีใครถูกหวยหรือเปล่า สวัสดีครับ อกไก่ชุบแป้งทอดครับผม ถูกกินถูกเยี่ยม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  เอามือคลุกเกลือให้ทั่วนะครับมือคลุกเกลือให้ทั่ว นะครับนี่ ไป มันจับตัวกันเป็นก้อนอะ ทำไงดีครับ มันเหมือนคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์อะ เอ๊ะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับผมทำไมมันจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ครับ หรือเราควรจะทอดทีละอันเหรอหรือมันยังไง โอ้เขาให้วางลงทีละชิ้นเหรอครับขอโทษที I don't know หลายคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยไข่ปลาหมึกหรือเปล่าหรือว่า ไข่ แต่มันคือไก่ครับอกไก่เนี่ยแหละ ผมว่ามือนี้แย่แน่เลยวะ ถือดิถือดิถือดิตะเกียบมาจับแยกก่อน โอ้ยไม่ต้อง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  ตะเกียบมา
กินข้าวแล้ว
ไอ้นี่ ทอดไก่ ทักทายหน่อยทักทายแฟนๆหน่อยครับพี่โน่
สวัสดีครับ
ทอดไก่เหรอ ไก่ชุบแป้งทอด
เอาชุบมา
ลองดูไง ลองดูว่า เมนูที่เราทำจะเป็นไง
แป้งมัน อ้วนอ่ะ
ไม่แต่น้ำมันไงแต่แป้ง
สวัสดีครับ กินเยอะ
อ่านข้อความเราอ่านข้อความกันหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายมาแล้วครับพี่ชายผมมาแล้วครับผม
กินข้าวกันหรือยังครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ
บายฮาอะไรนี่มัน2 โมงแล้วครับพี่โน่ เฮ้ย2 ทุ่ม2 ทุ่ม 2 โมง ผมว่าเดี๋ยว จะต้องเปิดรายการอาหารซะหน่อยละ
สวัสดีครับ
แป้งมันติดกระทะอะครับมันติดกับกระทะแล้วมัน แต่มันก็ยังไม่ไหม้นะ
ยาชุดออกกำลังกายด้วยเหรอ
ไปไหนวิ่งเหรอ
เออไม่เดี๋ยวลอง
นี่ครับ โอ้ย ผมว่านะ ผมว่าปรุงให้มันเป็นแบบ พวกผัดกะเพราไปเลยดีกว่า ไหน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 มันก็มาถึงขั้นนี้ละ ผมว่าปรุงมันให้เป็นผัดกะเพราไปเลย หลายๆคนตอนเด็กๆอ่ะอาจจะเคยกิน ผัดกะเพราแต่ว่าไม่ใส่ ใบกะเพราใช่ไหม ได้ จัดมา ใส่ไปเลย น้ำมันหอย ไปครับ ต่อ ใส่ไป ต่อครับ นี่ เมนูวันนี้นะครับเปลี่ยนจากไก่ทอดนะครับ เป็น ผัดไก่นะครับ ต่อไปน้ำตาล กลิ่นก็แปลกๆดีครับ ผมว่านี่ ลองใส่ซอสพริกดูดีกว่า รสชาติอาจจะคืนๆมากขึ้น โอ้โหกลิ่นหอมสุดอ่ะซอสพริกอ่ะ ของจริงว่ะ ใส่อะไรอีกดีนี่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 พริกไทยพริกไทยพริกไทย ปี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  กัญญามานี่ก่อนสิ เอาจานมาหน่อยสิ ใส่อะไรดีครับแนะนำครับอยากจะใส่อะไรครับผมแนะนำเลยแนะนำเลย พริกไทยใส่ไปแล้วครับผม ยังครับ ไปปิดแก๊ส ตรงมันจะคล้ายๆกับ คล้ายๆอะไรว่า คล้ายๆหอยทอดนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว เมนู อกไก่ ปิดแก๊ส อกไก่ ทอดชุบแป้งทอดนะครับ แต่นี้ ด้วยเส้นทาง มันเปลี่ยนกระทันหันถนนมันทำเยอะก็เลยเราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางมาเป็น ชื่อเมนู อกไก่หอยทอดครับแต่ไม่มีหอยเราใช้อกไก่ทำนะครับ มันเป็นคล้ายๆนี่ครับ ผมว่ารสชาติเนี่ยมันต้องแบบ ก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ทาน มาทานกันดีกว่า ตักข้าวมาหน่อย เอาไอ้นี่เอาถ้วยเล็กมา2ถ้วยแล้วก็ถ้วยปกติมาถ้วยนึง นี่ครับ อันนี้นี่คือ ไม่ไหม้นะครับ บอกไว้ว่านี่ไม่ไหม้นะครับ
ฮีโร่มายืนพิงอะไรกันเนี่ย
ฮีโร่รอกินนี่ มา ก่อนจะรอข้าวเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าสวัสดีพี่ป้อสวัสดีแม่เพนนะครับสวัสดีป้านี นะครับ สวัสดีนะครับมาคุยกัน คุยกัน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  เดี๋ยวทานแล้วไม่ได้คุยละ สวัสดีพี่ขวัญนะครับสวัสดี ทุกคนนะครับผม นี่มีคนบอกอยากกินด้วยนี่
น้ำเลียบอ่ะ น้ำเลียบปะวะ
ฮะ เอาถ้วยใหญ่มาถ้วย ไม่ใช่แกงขี้เหล็กซื้อมาให้แม่ เรื่องนี้ครับซื้อแกงขี้เหล็กมาให้แม่ครับผมแต่ว่าผมจะทานก่อน ทำไมถึงถามทานว่าเฮ้ยซื้อมาให้แม่แล้วทำไม กินก่อนได้ยังไงทำไมไม่ให้แม่กินก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าในแกงขี้เหล็กเนี่ยมียาพิษอยู่ในนี้ผมก็ตายก่อน นั่นคือว่าผมรักแม่ผมไง ผมจะไม่ยอมให้แม่ผมตายก่อนผมก็เลยต้องเอามากินก่อน นะครับ นี่ เราเป็นคนงี้ซะด้วย สวัสดีพี่บีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ดูดดักนะครับ วันนี้ไปดูดที่ไหนมั่งครับผมพี่ นี่ เดี๋ยวมัดไว้ให้แม่ดีกว่าแม่จะได้กินของใหม่ ใช่ครับผมเป็นลูกที่กตัญญูครับผม ฮีโร่ มาหาพ่อมาลูกมามานี่ ซากุระมานี่มา เอาถ้วยเล็กมาอีกถ้วยนึงซากุระมานี่มา นี่ซื้อมาให้กินเว้ย หานหมา ไปกิน มา ถึงเวลาที่เราจะลองชิมกันแล้วนะครับผมจะลองชิมแล้ว ว่าเป็นยังไงนะ สวัสดีนะครับ192คนที่เข้ามาดูกันนะครับมาดูว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง อร่อยว่ะ อร่อย โอ้โห ไม่เสียแรงที่ยืนทำ มันแบบ มัน ยังไงอะ มันคล้ายๆกับเอาแป้งไปทอดให้มันกรอบอะ แล้ว แบบทอดไก่ให้มันกรอบและเอาไปทอดเอาไปผัดกับพวกเครื่องปรุงคล้ายๆกับที่เราผัดพวกแบบ ผัดเหมือนหมูกระเทียมอะ รสชาติโอเคครับวันนี้ถือว่าผ่านใช้ได้ ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง อันนี้ของจริง หรือว่าไอ้ตรงที่เรากินไปมันเป็นตรงที่มีเกลือเยอะแล้วมันจะทำให้อร่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองกินทั่วๆดูก่อน ของจริง อันนี้อร่อยของจริง ยิ่งกินข้าวเปล่านะ น้ำปลาแบบน้ำปลา น้ำแข็งไว้น้ำแข็ง วันนี้ถือว่า โอเคผ่านครับ รสชาติโอเคแต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่ค่อย หน้าตาอาจจะดูแปลกๆแต่ว่า รสชาติโอเค เยี่ยมมากครับไก่ทอดน้ำมันหอยยืนนี้โอเคโอเคโอเค ไก่ทอดน้ำมันหอยนี่โอเค เป็นหนูกินกับซอสพริกน่าจะดีเอาซอสพริกมา ต้องจัดแล้วซอสพริกต้องจัดแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าเมนูหน้าผมจะทำเมนูอะไรนะครับ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย